กล่องคู่นี้นะครับ มันจะมีของแถมไปอย่างหนึ่งนะครับ มูลค่า 5,000 บาท เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าคืออะไร
พิเศษเลยพิเศษ
ผมให้ดูครับ เรียบร้อยครับ
ไวไป อ๋อเบสมาแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวไปจูนรถให้ดู
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ไปทำอะไรเบสเดี๋ยวพาผู้ชมไปทำอะไร
เดี๋ยวไปจูน 1.9 แต่วันนี้ไม่ขายกล่องบูธแล้ว เบื่อขายกล่องบูธ
เปลี่ยนใหม่อันนี้เขาเรียกว่ากล่องแบบ item เลย item สูง ราคาประหยัดแต่แม่งแบบได้คุณภาพที่แบบค่อนข้างเยอะสมรรถนะที่สูงแน่นอน ขอเวลาแป๊บนึงกินข้าวแป๊บนึงครับวันนี้งานเยอะมากครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับก็เรามาที่รถ Isuzu 1.9 แล้วนะครับ เปิดเครื่องให้ดูก่อนให้ชมก่อนเป็นเครื่อง 1.9 เดิมๆนะครับเทอร์โบเดิมทุกอย่างเดิมท่ออินเตอร์เดิมนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปดูนะว่ารถคันนี้ติดตั้งกล่องอะไรวันนี้นะครับ
กับ juniortouch ครับ สามารถเปลี่ยนโหมดด้วยการ touch เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็มันเป็นกล่องดันราง commonrail แล้วก็ยกหัวฉีด แล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้าในตัวนะครับ มันเป็นคู่กันนะครับ เดี๋ยวออกไปจูนกันครับ
ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนจะออกไป test รถลูกค้านะครับปรับจูนนะครับต้องคาด safety belt ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ นี่ที่ผมพูดตอนแรกครับไม่ได้โม้นะลูกค้ามาอีกแล้วนะมาติดตั้งกล่องนะ ของจริงครับชั่วโมงนี้นะฮะ
พี่เปิดกระจกบอกผมอะรอรถเข้าได้เลย พร้อม
ลูกค้ามาติดตั้งกล่องใช่ไหมครับ เดี๋ยวจอดข้างในเลยครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมเข้ามา ไปตอนนี้เราก็ออกไป test กล่อง Cube Touch กับ Junior Touch นะครับ Cube Touch ทำอะไรได้บ้างครับเบส
Cube Touch ก็ดันรางอย่างดันราง commonrail ครับ แล้วก็ปลด boost เทอร์โบแปรผัน จูนเพิ่ม map หรือว่าลด map ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่มันเด่นกว่ากล่องดันรางทั่วไปนะที่มีอยู่ตอนนี้คือมันมีฟังก์ชันจูน SCV valve ครับผม
SCV Valve เป็นไงครับทำหน้าที่อะไรครับ
ก็ควบคุมน้ำมันที่เข้าสู่ปั๊ม commonrail นะครับ
นะเราก็สามารถเพิ่มแรงดัน ขึ้นมาได้อีกนะครับ
ใช่ ใช่
จากการที่ บางคันอาจจะยกหัวฉีดเยอะเปลี่ยนหัวฉีดใหญ่นะครับเราก็สามารถ เพิ่มแรงดันความเร็วตรงนั้นนะที่สูญเสียไปเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้นะครับส่วน Junior Touch เนี่ยมันก็ปรับยกหัวฉีด นะครับแล้วก็
ใช่
มีคันเร่งไฟฟ้าในตัวด้วย
มันจูนน้ำมันตามเกียร์ได้ด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดู
น้ำมันตามเกียร์จูนองศาฉีดได้นะครับ ปรับองศาฉีดกันได้ นะ เดี๋ยวเราจะออกไป test กันละนะคร่าวๆนะครับ ช่างภาพก็ต้องข้อแข็งนิดนึงนะ
ตอนนี้เราจูนแรงดัน commonrail ได้แล้ว เราจะไปจูนลูกฉีดกัน ตอนนี้แรงดันรถลูกค้าสมบูรณ์แล้ว อันนี้กล่อง juniortouch ครับ มันสามารถ ปิดกล่องได้ทำเป็นรถ standard ได้ครับ แล้วก็มี2โหมดการทำงาน โหมดแรกเราอาจจะจูนให้แบบวิ่งดีขึ้นจาก standard นะครับ ไม่มีควัน โหมดที่2เราก็อาจจะเอาไว้ขับสนุกได้ มันสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ด้วยการ touch หน้ากล่องนะครับผม กล่องคู่นี้นะครับ มันจะมีของแถมไปอย่างหนึ่งนะครับ มูลค่า 5,000 บาท เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าคืออะไร
พิเศษเลยพิเศษ
ผมให้ดูครับ เรียบร้อยครับ
ไวไป
ใช่ ครับลูกค้า ใช่ครับ
นี่
5,000 บาท
เบส
ใช่
เฮ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ให้ลูกค้าเอาเปิดให้เขาดูหน่อย
เป็น touch control ครับ
ไม่เป็นไร
เอาไว้เปลี่ยนโหมด คือตอนนี้มันเป็นกล่องคู่ แล้วทีเนี้ยลูกค้าอยากเปลี่ยนโหมดนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนทีละกล่อง เราก็เลยทำมาตอบโจทย์ลูกค้าคือ touch control เปลี่ยนโหมดทีเดียว2กล่องไปเลย
ง่ายต่อการปรับของลูกค้าปรับโหมดของลูกค้าไม่ต้องมาปรับทีละกล่อง2กล่องไม่ต้องคือปรับทีเดียวเลยที่รีโมท Touch Control
ใช่
นะ
คือเปลี่ยนอารมณ์ด้วยปลายนิ้วสัมผัสเลย
มันง่าย
เราจะติดไว้ตรงไหนของรถก็ได้
ฮะ
ในรถเนี่ยนะครับ
ตามคอนเซ็ปต์ของ Touch เลยนะเดี๋ยวลอง test รถจริงนะครับ ตอนนี้ปรับจูนจบละลาลา
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ฉีดอะไรอ่ะ
มันมีของเล่นอีกอย่างนึง
อ๋อ ล็อกรอบออกตัวไป
ล็อกรอบออกตัวครับ
ครับหรือเปลี่ยนโหมดได้อีก
กลุ่มลูกค้านะครับที่เป็น สายซิ่งขับสนุก เวลาออกตัวเกียร์หนึ่งหารอบออกยาก หารอบออกลำบากนะครับ เรามีตัวช่วยให้ครับลูกค้า
ไปนำเสนอก่อน
เป็น volume ตัวนี้ Rev Limit นะครับ ล็อกรอบออกตัว เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะล็อกรอบออกที่กี่พันรอบนะครับ ได้ตั้งแต่ประมาณ 1,500 รอบไปจนถึง 6,000 รอบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดีเซล commonrail เนี่ยถ้าเป็นรถบ้านใช้งานนะครับ ยังไงก็ล็อกกันไม่เกิน 4,000 4,500 อยู่แล้วครับ มันมีย่านให้ใช้งานครบเลยครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้อีกเช่นกัน มันจะมีปุ่มเปลี่ยนโหมดอยู่ด้านล่างครับ นะครับ
ในกล่อง Junior Touch นะครับนอกจากล็อกล้อออกตัวแล้วฟังก์ชันต่างๆนะที่มันมีครบมากมายเนี่ยอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เอาเสริมให้กับลูกค้าทำเพิ่มให้ก็คือลูกค้าชอบแบบเดินหอบเหมือนเครื่องยนต์เบนซินดีเซลก็ทำได้ครับในกล่อง Junior Touch เนี่ยมันมีฟังก์ชันนี้ให้อยู่แล้ว ก็คือ อยากได้แบบไหนอะอยากหอบทีหอบมากหอบน้อยได้หมดสามารถทำได้หมดนะครับ นะเดี๋ยวผมลองดูนะล็อกล้อออกตัวฟังก์ชันล็อกล้อออกตัวตอนนี้เบสตั้งไว้ที่
3,000 รอบ
3,000 รอบเดี๋ยวผมเร่งที่ 3,000 นะ ดู
รอบก็จะคาอยู่
มันจะคาไว้ 3,000 รอบ
กดเหยียบคันเร่งยังไงก็คาอยู่3,000 รอบนะ
แต่มันจะปลดล็อกได้ยังไงไม่ใช่เร่งอยู่กับที่แล้วมันอยู่แค่ 3,000 รอบเมื่อไหร่ที่รถเคลื่อนตัวเมื่อไหร่ฟังก์ชันนั้นมันจะปลดล็อกให้
ใช่
นะครับก็เหมือนรถแข่งเหมือนในสนามที่เราเคยเห็นแต่มันสามารถใช้กับงานกับรถบ้านได้นะครับมันไม่มีปัญหาใดๆนะฮะ พร้อมนะครับเดี๋ยว test แล้วรถโล่งแล้วเอาปลอดภัยไว้ก่อน พร้อมนะครับ
ถนนโล่งแล้ว
ช่างภาพพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ดูนะครับเดี๋ยวดู test นะครับ
จะให้ดูเลยครับมันสามารถจูนน้ำมันตามเกียร์ได้ เลือกได้หมดเลยนะครับเราจะจูนเกียร์1เพิ่มน้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์หรือลดน้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์หรือเกียร์4สมมติเราขับอยู่เกียร์4แล้วอยู่ดีๆเนี่ยควันออกมาเยอะเกินไปนะครับเราก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดน้ำมันตามเกียร์ได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ หลังจากปรับจูนให้ลูกค้าไปลองรถเสร็จแล้วเราก็ มาทำการ์ดจูนให้ลูกค้านะครับคือรถที่เนี่ยใน ECU Shop ทุกคันเนี่ยเวลาติดตั้งกล่องหรือปรับจูนกล่องจาก ECU Shop ที่ Head Office ไปก็คือเราจะมีการ์ดจูนให้นะครับเพื่อยืนยัน ตัวตนของลูกค้านะว่าเวลาเข้ามารับการ ดูแลหรือตรวจเช็ครถนะครับ มีการ์ดจูนว่าติดตั้งมาแล้วนะครับเรามีมาตรฐานให้นะครับ เป็นมาตรฐานให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ยอด ออกสดๆจากเครื่องปริ้น นี่การ์ดจูน นะครับ สุดท้ายนี้ไงฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับ กดติดตาม ECU Shop หน่อยฮะใน Line แอดนะครับ Line @ECU Shop นะครับติดต่อได้คือ @ECU Shop นะครับสามารถเข้านะครับ QR code ของ ECU Shop ได้หรือ แอด Line ID ได้เลยนะฮะ @ECU Shop นะครับสามารถติดตามข่าวสารของ ECU Shop นะฮะในกล่องของกล่องเพิ่มสมรรถนะนะครับให้กับรถของคุณนะครับ แล้วก็ YouTube อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับ ECU Shop Official นะครับตอนนี้มีคลิปวิดีโอนะครับ หลายต่างๆนานาเลยเราทำรถลูกค้ามาหรือรถแข่งอะไรก็ตามนะครับจะมีในสิ่งตรงนี้ให้นะครับที่สำคัญมีสินค้า product ตัวใหม่ๆออกมาอีกมากมายอยากให้ผู้ชมท่านลองติดตามชมกันนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ECU Shop.